ยินดีต้อนรับสู่ Defense Horizon ภารกิจของคุณเริ่มต้นที่นี่ ประเทศไทยเป็นประเทศที่ให้ความสำคัญกับความมั่นคงและการป้องกันมาตลอด โลกกำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เทคโนโลยีก้าวไปข้างหน้าในทุกวัน และกองกำลังทหารต่างแข่งขันกันเพื่อความเหนือกว่า ในสถานการณ์เช่นนี้ ประเทศไทยจำเป็นต้องเสริมสร้างกองทัพอากาศของตนและด้วยเหตุนี้ในปี สองพันยี่สิบหก นักบินไทยจะทำการทดสอบเครื่องบินรบรุ่นใหม่ เอส ยู สามสิบห้า เป็นครั้งแรกโมเมนต์นี้ไม่ใช่แค่สำคัญต่อประเทศไทยเท่านั้น แต่ยังถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของเอเชียทั้งภูมิภาค เพราะนี่เป็นครั้งแรกที่เครื่องบินรบทรงพลังอย่าง เอส ยู สามสิบห้า ถูกนำมาใช้โดยประเทศเอเชียอย่างเป็นทางการและแสดงศักยภาพในการบินจริง เอส ยู สามสิบห้า เป็นเครื่องบินรบรุ่น Generation สี่บวกบวก ที่ผลิตในรัสเซียและถือเป็นหนึ่งในเครื่องบินรบที่ดีที่สุดในโลก เครื่องบินรุ่นนี้สามารถบินด้วยความเร็วเหนือเสียงได้สองเท่า นอกจากนี้ยังติดตั้งระบบเรดาร์ล้ำสมัยที่สามารถตรวจจับเครื่องบินของศัตรูจากระยะไกล และติดตามการเคลื่อนไหวของศัตรูแบบเรียลไทม์ ข้อได้เปรียบที่สำคัญที่สุดของ เอส ยู สามสิบห้า คือความสามารถในการหลอกล่อเรดาร์ศัตรูทำให้แทบจะเป็นไปไม่ได้ที่ศัตรูจะจับสัญญาณของเครื่องบินรุ่นนี้ นี่จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ เอส ยู สามสิบห้า ถูกเรียกว่า Game Changer ในวงการกองทัพอากาศ เมื่อประเทศไทยตัดสินใจเลือก เอส ยู สามสิบห้า ผู้เชี่ยวชาญด้านการป้องกันทั่วโลกต่างจับตาดูการตัดสินใจนี้อย่างใกล้ชิด ผู้เชี่ยวชาญบางคนกล่าวว่าการตัดสินใจของไทยไม่ใช่เพียงเพื่อเสริมสร้างกองทัพอากาศของตนเท่านั้นแต่ยังเพื่อรักษาสมดุลอำนาจในภูมิภาคด้วย เพราะคุณทราบดีว่าหลายประเทศในเอเชียกำลังลงทุนอย่างหนักในเครื่องบินรบรุ่นใหม่ เช่นจีนมี เจ ยี่สิบ อินเดียมีราเฟล และ เอส ยู สามสิบ ญี่ปุ่นและเกาหลีใต้มี เอฟ สามสิบห้า เป็นต้นดังนั้นการที่ไทยซื้อ เอส ยู สามสิบห้า จึงสะท้อนว่าประเทศไทยต้องการยืนเคียงข้างประเทศเพื่อนบ้านในระดับเดียวกัน การตัดสินใจครั้งนี้ไม่ได้สำคัญแค่ในด้านกำลังทหารเท่านั้น แต่ยังมีความหมายทางการเมืองและการทูตด้วย ความสัมพันธ์ที่เติบโตระหว่างรัสเซียกับไทยก็มีบทบาทสำคัญในเรื่องนี้ เอส ยู สามสิบห้า เป็นผลงานวิศวกรรมชั้นยอดจากรัสเซีย และการซื้อครั้งนี้สะท้อนว่าประเทศไทยต้องการขยายความร่วมมือด้านการป้องกันกับรัสเซียต่อไป นอกจากนี้การซื้อเครื่องบินรุ่นนี้ยังส่งสัญญาณไปยังสหรัฐและประเทศตะวันตกว่าไทยมีนโยบายอิสระ และสามารถซื้ออาวุธจากประเทศใดก็ได้ตามความเหมาะสม ตอนนี้มาพูดถึงความสำคัญขององค์การทดสอบนี้ ในปี สองพันยี่สิบหก เมื่อนักบินไทยขึ้นบิน Su สามสิบห้า เป็นครั้งแรกนี่ไม่ใช่เพียงแค่การทดสอบแต่เป็นโมเมนต์ที่นักวิเคราะห์จากทั่วโลกต่างจับตาดู เพราะทุกคนอยากเห็นว่านักบินไทยจะสามารถควบคุมเครื่องบินรุ่นนี้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพหรือไม่ แน่นอนว่าหลังจากการทดสอบครั้งนี้ ตำแหน่งของกองทัพอากาศไทยจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ประเทศไทยจะถูกนับเป็นหนึ่งในประเทศที่มีกำลังอากาศสำคัญในภูมิภาค Su สามสิบห้า ถูกเรียกว่าเป็นเครื่องบินรบ multirole หมายความว่าสามารถโจมตีทั้งเป้าหมายทางอากาศและเป้าหมายบนพื้นดินได้ มีขีปนาวุธและระเบิดความแม่นยำสูงระยะไกล และเครื่องยนต์ทรงพลังที่ทำให้บินได้ระยะทางไกลโดยไม่หยุด นอกจากนี้ความคล่องตัวและความสามารถในการหมุนตัวอย่างรวดเร็วของ Su สามสิบห้า ยังสร้างความประหลาดใจให้ศัตรู เครื่องบินรุ่นนี้เปลี่ยนทิศทางในอากาศได้อย่างรวดเร็วเหมือนเหยี่ยว และทำให้ศัตรูแทบไม่มีโอกาสโจมตี คำถามคือการมาของ Su สามสิบห้า จะส่งผลต่อเอเชียอย่างไรผลกระทบที่ใหญ่ที่สุดคือการสร้างสมดุลการป้องกันใหม่ในภูมิภาค จนถึงตอนนี้ประเทศไทยถูกมองว่าเป็นกำลังทหารระดับกลาง แต่หลังจากมี Su สามสิบห้า ภาพลักษณ์นี้จะเปลี่ยนไปมีไม่กี่ประเทศในเอเชียที่มีเครื่องบินระดับนี้และไทยจะกลายเป็นหนึ่งในนั้นนอกจากนี้การตัดสินใจนี้ยังส่งสัญญาณไปยังประเทศอื่นๆว่าหากล้าหลังการรักษาความมั่นคงของตนเองอาจเสี่ยง การทดสอบ Su สามสิบห้า ครั้งนี้จึงอาจกระตุ้นการแข่งขันด้านการป้องกันในภูมิภาค อีกเรื่องที่น่าสนใจคือนักบินไทยได้รับการฝึกฝนเป็นเวลาหลายเดือนเพื่อบินเครื่องบินรุ่นนี้ ผู้เชี่ยวชาญรัสเซียได้เข้ามาให้การฝึกอบรมในไทยฝึกในซิมูเลเตอร์และขณะนี้เวลาที่ทุกความพยายามจะปรากฏผลใกล้เข้ามาแล้ว การทดสอบครั้งนี้ไม่ใช่แค่การบิน แต่เป็นโอกาสทองของกองทัพอากาศไทยในการแสดงศักยภาพ หากการทดสอบสำเร็จประเทศไทยจะเพิ่ม Su สามสิบห้า เข้าไปในกองบินของตนและเสริมสร้างกลยุทธ์การป้องกันให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น ผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่าข้อดีที่สำคัญของ Su สามสิบห้า คือไม่เพียงแต่มีบทบาทในการสู้รบทางอากาศ แต่ยังสำคัญต่อการป้องกันทางทะเล เนื่องจากประเทศไทยมีแนวชายฝั่งยาวและความมั่นคงทางทะเลก็สำคัญเช่นกัน Su สามสิบห้า จะช่วยปกป้องน่านน้ำของไทยได้ดีขึ้น ระบบเรดาร์และอาวุธของมันสามารถเป็นภัยต่อทั้งเครื่องบินและเรือดำน้ำของศัตรู สุดท้ายหากเรามองไปยังอนาคตการทดสอบ Su สามสิบห้า จะกลายเป็นหน้าประวัติศาสตร์ของประเทศไทย มันไม่ใช่แค่เครื่องบินแต่เป็นสัญญาณและการประกาศว่าประเทศไทยกำลังเสริมสร้างตำแหน่งของตนในเอเชีย ประเทศคู่แข่งจะได้รับข้อความชัดเจนว่าไม่สามารถมองข้ามไทยได้อีกต่อไป และประชาชนจะรู้สึกภูมิใจที่ประเทศของตนมีอาวุธทันสมัย เพิ่มกำลังใหม่ให้ภูมิภาคที่ทุกคนต้องยอมรับ ภารกิจเสร็จสิ้นแล้วเตรียมพร้อมอยู่เสมอติดตามเราขอบคุณที่รับชม